เฮ้ยวันนี้มันมีโปรเดี๋ยวเราลองมา
นี่หยอดได้ลูกที่หยอด
เมาแล้วเหรอลุง
ไม่รู้เนี่ยแก้ว แก้วเสร็จสุดเปล่าแก้วเสร็จสุด
เสียสุดที่ไหนเสียสุดไม่กินเบียร์
ไม่รู้ตั้งตั้งค่ารองเท้าแกเนอะ
พรศักดิ์เข้าเวรนะ
เสือคือกลับด้วยเหรอวะเสือ
อืมบ่มีทีมงานเนี่ย
โอ้นั่งบ่นั่งจางจะใคร
อืม
บ่ว่าแต่ว่านั่งสไตล์แก
อืมจะตาย
เสือก็บ่เห็นนั่งบ่ทำไมจักเทื่อ
มันจะไปเล่นสนุกแล้วอาบน้ำอาบน้ำไปไปร้านสนุกแล้วสู้
แม่นนั่นน่ะหมู่บ่มีก็สิมีแต่พรศักดิ์นั่น
อืม
เสียหนิงบ่จะแม่นเสียหนิงเนี่ยขับรถใหญ่มาเสียหนิง
ไม่ว่างเลยแกจะเตะกับใครอ่ะ
นี่ไงพี่คิงนี่ก็ไม่ออกเหมือนกันเลยเนี่ยเรายาวๆเลยเนี่ยดวลกันเลยเนี่ยเนี่ย
สามทีมมึงจะหมดอะไรกันเนี่ย
เออ
แพ้แล้วก็นั่งไป
ยอมยอมแล้วครับ
เออ
ไม่ต้องระวังอะไรเลยลูกไม่มาด้วย
เอาเหรออ๋อไม่ต้องมองไม่ต้องมองเลยไหมไม่ต้องเรียกหาเลย
เมื่อกี้ถ้าให้พี่ชาติทำแต่ส้มเกมนี่
เอ้ยผมโสดก็สูสีแล้ว กบสะพานแพงเนี่ย
เข้าค่ายไหนหัวหน้าตายหมด
มันตายทิ้งหมดเลย โอ้สองย้ายนี่ผมมาอย่างเนี่ยสามย้าย
เดี๋ยวนี้อยู่
เก็บเปิด
หน้ามันอ
อ๋ออ๋ออยู่บ้านพี่ตาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนต้องเห็นก่อนเออแม่นอยู่แม่นอืม
แม่นบ่ ย้ายอันย้ายอันใส่เนี่ยฟังนี่บ่ฟังพุ่น
อืมเพิ่นเก็บขยะอยู่หน้าบ้านอ้าย
พี่น้อง
บ่เพิ่นเก็บขยะ
อ๋อ
อยู่หน้าบ้านอ้ายนะ
อ๋ออันเงินอยู่แถวๆนั้น
เอออยู่อยู่ห้องแถวที่บ่มีคนอยู่น่ะเพิ่นพวก
อยู่หม้องนี้อยู่มุมเลยบ่ตรงข้ามเลยเลยอยู่อยู่
ตรงข้ามมันจะเป็นบ้านชั้น
อ๋ออ๋อเลยเลยเฮือน
ห้องแถวชั้นเดียวนะหลายๆห้องนะ
เลยเฮือน เฮือนพี่ตาไปนิดนึงก็เลี้ยวซ้ายหนิดนึง
ตรงข้ามหน้าบ้านอ้ายเลยเออ
ตรงข้ามเลยแม่นบ่
ตรงข้ามหน้าบ้านเพิ่นผู้นี้เพิ่นบ่มีบ้านอยู่เพิ่นก็มาอาศัยอยู่ มันเป็นบ้านร้างอะนะ เป็นห้องแถวร้าง
อืมแล้วก็ผู้เฒ่า
บ่มีไฟมีน้ำดอก
ผู้เฒ่าก็พออยู่ได้อยู่
อืม แต่ว่าเพิ่นเอาขยะไปเก็บในหั้นมันมีอยู่ประมาณหกเจ็ดห้อง อยู่ประมาณสองห้อง นอกนั้นก็เอาเก็บ
ก็อัน
เก็บหมู่นี้
ย้ายนี่ก็อยู่นั่นบ่เลยหรือว่าอยู่ย้ายย้ายย้ายนี่
อยู่แถวนั้นยายนี่บ้านหลังนี้มั้งตรงข้ามหน้าบ้านอ้ายอีกฝั่งหนึ่ง
ผมเดินมาพอดีเลยดีนะไม่เตะนาน
อ้าวสวัสดีจังแต่สบายใจหน่อยชงไงแกก็เตะได้